สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยไทยนะคะ หวยไทยสูตรล้านนะคะ ทุกคน หวยไทยสูตรล้านเลยนะคะ หลายๆ ท่านนะคะ หลายๆ ท่านก็หาแนวทางไม่เจอนะคะ บอกโอ้ยแอด สูตรล้าน สูตรล้าน ว่าซั่น แอดก็เลยลงให้ใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ก็เตรียมรับแนวทางเลยนะคะ แอดก็อัดคลิปให้ใหม่ค่ะ อัดคลิปทุกหวยแล้วก็มาอัดคลิปหวยไทยต่อนะคะ ง่วงก็ง่วงเนาะ แต่ก็ต้องอัดคลิปให้ทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้แอดต้องตื่นสายแน่เลยค่ะ เลยเราต้องอัดตั้งแต่ตอนกลางคืนไว้นะคะ แล้วก็จะลงให้ทุกคนพรุ่งนี้เนาะ นี่แหละค่ะทุกคน แอดก็เลยอัดคลิปหวยไทยสูตรล้านให้ใหม่นะคะ เพราะว่า FC หาไม่เจอ <laughs> โอ้ย แอดปล่อยตั้งแต่หลังหวยออกเลยค่ะ เพราะว่านางสิกลับแล้ว นางให้แนวทางมาปุ๊บ แอดก็ปล่อยปั๊บโลดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สูตรนางก็เดินดีนะคะ แต่งวดนี้เจาะไม่เข้านะคะ น่าเสียดายที่เจาะไม่เข้า แต่ว่า 18 นะคะ 1 ก็มาจริงๆ ด้วยนะคะ นางไม่ได้ให้บนให้ล่างละค่ะ นางก็ให้เหมือนหวยลาวนั่นแหละค่ะ ใครจะไปบนก็ไป ใครจะไปล่างก็ไป ใครจะไปยังไงก็ไปนะคะ นางก็ให้ตามนี้ แต่ว่ามันเข้าล่างมาสี่งวดติดแล้วนะคะ แม่นบ่ฮึ เดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะ นี่เนาะ 8084 นะคะ 087 นะคะ 1014 นะคะ แล้วก็ 1718 นี่เนาะ วินเข้า 40 นะคะ วินเข้า 40 บนเนาะ แต่ว่า 31 ไม่ได้นะคะ ข้าม มี 10 14 17 18 มันมา 31 นะคะ โอ้ย คิดบ่พ้อเนาะ ถ้าคิดพ้อก็สิแปลงเอาอยู่นี่ค่ะ ก็สิแปลงเอาอยู่ 118 เป็น 13 <laughs> คิดบ่พ้อค่ะ แอดก็ลงคลิปลงแนวทางให้ใหม่นะคะ ทุกคนจะได้เห็นกันนะคะ จะได้เห็นกันเนาะ แนวทางหวยไทยสูตรล้านนะคะ FC ว่า เอ้ย ช่วงนี้คือมาคักมาแน่แท้ เออ สูตรล้านเดินนะคะ สูตรล้านเดิน เดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิติหวยไทยของสูตรล้าน ใครเข้ามาแล้วนะคะ รับชมรับฟังแล้วถ้าถูกใจเนาะ แอดก็ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเลยนะคะ สำคัญเลยกระดิ่งเนี่ย เวลาแอดนำเสนอนะคะ นำเสนอแนวทางจะได้ไม่พลาดนะคะทุกคน ก็ขอบคุณหลายๆ ท่านนะคะ ที่มาแบ่งปันแนวทางกันเนาะ แอดก็ลงไปตามแนวทางนะคะ ขอบคุณอาจารย์เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ ท่านนะคะ เอามาคุยกันเนาะ อาจจะมีท่านที่ได้บ้าง พลาดบ้าง ผิดหวังบ้างนะคะ ก็สู้กันต่อไปค่ะ แอดก็ได้ก็เสีย โอ้ย ซื้อมันหมดสู่สูตรค่ะ บ่ถืกก็ให้มันฮู้ไปเลยเนาะ ซื้อหมดสู่สูตรค่ะ บ่จักเลขฟงเลขฝันเอาหมดค่ะ ผู้ใดว่าดีค่ะ <laughs> ยายว่าแม่นเห็ดปวกนี่ค่ะ ถ้าแตกสามตัวก็จะเหลืออยู่ค่ะ ถ้าบ่แตกนี่ขาดทุนยับว่าติ นี่แหละค่ะทุกคน สูตรหลานนะคะ นี่เข้าล่างมาประมาณ 3-4 งวดแล้วนะคะ 3-4 งวดแล้วที่สูตรของนางลงล่างนะคะ แต่ว่างวดก่อนนี่เจาะเข้านะคะ แต่ว่างวดนี้เจาะไม่เข้านะคะ หมายถึงว่างวดก่อนๆนู้นนะคะ เจาะเข้า แต่ว่างวดวันที่ 16 นี่เจาะไม่เข้านะคะ มาดูของวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 กรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนเกิดของนางนะคะ อายุนาง 19 ย่าง 20 นะคะ ทุกคน 19 ย่าง 20 นะคะ 19 ย่าง 20 เลยนะคะ ถ้าถามวันเกิดบ่ เกิดวันที่เท่าใดบ่ โอ้ แอดจำบ่ได้วะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ 17 หรือเปล่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวจะเขียนให้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ ถ้า FC อยากได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้แอดกะเล่นอยู่แต่แถวอายุนางนี่แหละค่ะ ใกล้แล้วเด้ เพราะว่านางเกิดเดียวกัน เดือนเดียวกันกับแฟนแอดนะคะ นางเกิดเดือนเดียวกันกับแฟนแอดเนาะ เอา นึกว่าให้ไปแล้วนะคะ กำลังจะบอกทุกคนเอาแคปค่ะว่าซั่น เอามาดูนะคะ มาดูสถิติของสูตรหลานก่อนนะคะ มาดูสถิติของสูตรหลานก่อนทุกคน เอา ใครที่หมานที่เฮงที่ปังก็ดีใจด้วยนะคะ ใครที่พลาดที่พลั้งก็สู้กันใหม่ค่ะ หวยมีทุกงวดค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ เข้าล่างมาสี่งวดแล้วเนาะ นี่นะคะ สูตรหลานเป็นสูตรหวยไทยนะคะ นางก็ยังจับทิศจับทางหวยอยู่นะคะ จับทิศจับทางหวยเอานี่นะคะ สูตรหลานนะคะ ก็เข้ามา งวดนี้เจาะเข้านะคะ เจาะเข้า เจาะเข้านะคะ นี่เจาะเข้าเนาะ พวกนี้เจาะเข้าหมดนะคะ มาหลุดงวดนี้นะคะ งวดนี้เจาะไม่เข้านะคะ ก็เข้าล่างไปสี่งวดติดเลยนะคะ สูตรของนางนะคะ แต่นางไม่ได้เน้นบนเน้นล่างนะคะ ทุกคน นางให้แค่ว่า หวยไทยเด่นตัวนี้นะ แล้วก็เจาะตัวนี้นะ คือจบค่ะ ใครจะไปบนไปล่างพิจารณากันดูเลยนะคะ งวดวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 เดือน 7 ก็ให้ไปที่ 18 เหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ที่ 18 นะคะ เรามาลุ้นกันว่าจะมาไหมนะคะ จะยังไงนะคะ แต่ว่าหวยไทยนี่ถูกยากยากนะคะ แต่ FC ก็ถ้ามันมาล่างจริงๆนะคะ แสดงว่าล่างมี 18 เอาไปจับใส่เลยค่ะ หรือเอาไปจับใส่สูตรที่ทุกท่านมีก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เพราะว่าหวยลาวนางก็สุดยอดแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เห็นหวยลาวถูกดีนะคะ สูตรดีกว่าสูตรแอดอีกนะคะ ทุกคน ถูกดีกว่าสูตรแอดอีกนะคะ สูตรหลาน เงียบๆแต่กินเรียบทุกรอบนะคะ แล้วมาดูตัวเจาะนะคะ นี่แคปไว้นะคะ ให้แคปก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตึ๊ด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  แคปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครหมานใครเฮงใครปังแอดดีใจด้วยค่ะ ทุกคนมีแต่ดีใจด้วยนะคะ นางเพิ่มตัวเจาะมาอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัววินเนาะ ตัววินนี่นะคะ ทุกคน มาดูหวยไทยนะคะ สูตรของหลานงวดประจำวันที่ 1 นะคะ 1 กรกฎาคมนะคะ 1 กรกฎาคม 1 กรกฎบ่ แอดชอบเรียกกรกฎาคมเด้อ แอดเรียกไม่ถูกจริงๆค่ะ ลิ้นมันแข็งค่ะทุกคน เดือนนี้เป็นเดือนที่แอดไม่ค่อยอยากแบบว่า เวลาแบบว่าไปเรียกชื่อเดือนแล้วมันเขินค่ะ นี่นะคะหวยไทยสูตรล้านนะคะ ของวันที่ 1 เดือน 7 นะคะ ยังอยู่ที่เด่น 18 นะคะ ยังอยู่ที่เด่น 18 13 14 10 17 นะคะ อันนี้คือตัวเจาะของ 1 นะคะ ก็ 18 ด้วยนะคะ เจาะให้เหมือนหวยลาวพัฒนาเลยนะคะ ก็คือ 9 คู่เนาะ 8 นะคะ 83 84 80 87 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ 81 นะคะ ตัววินนะคะให้ไปที่ 78 43 10 นะคะ เบิ้ลหามในวินเลยนะคะ หรือจะเอาไปจับวินกันเองก็ได้นะคะ เพราะว่างวดก่อนวินก็เข้า 40 เนาะ แต่ว่าไปเข้าบนนะคะ วินเข้าบนแต่ตัวเด่นเข้าล่างนะคะ ยังอยู่ที่ 18 ค่ะ นางยังอยู่ที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือเพิ่ม 3 มาให้ด้วย งวดก่อนนี่นางตัด 3 ทิ้งนะคะ นางตัด 3 ทิ้ง แอดก็ทักอยู่ ทำไมไม่เอา 3 เข้าไปด้วยนะคะ นางบอกว่าสูตรไผสูตรมัน เออ <laughs> เฮ็ดจั่งใดซั่น เขาบอกสูตรไผสูตรมัน เงียบกริบเท่านั้นจ้ะ เวลานางคิดหวยนี่อย่าได้ไปเสนอแนะนะคะ เวลาคิดหวยนี่แอดสิไปตูดแน่บ่ได้เด้ ลางเทื่อบางครั้งคนมันใช้สติเนาะทุกคน ไปยุ่งวุ่นวายนำเขาได้ ยามเขาคิดหวยก็ไปตอดตอดตอดเบิ่งเขา โอ้ย สูตรนางก็สอนค่ะ สูตรนาง นางก็สอนแอดทำนะคะ แต่ว่าแอดปึกค่ะ เพราะว่ามันมี มันเป็นคล้ายๆเลขอะไรที่เขาท่องกันนะแม่ อัน 2 ยกกำลังสอง อิหยัง อิหยัง อิหยังนั่นล่ะที่เขาท่องกันที่ออกคลิป แอดอยากหัว แอดฟังหัว เวลานางเฮ็ด มีฮอดสแควร์รูท อีหลีเด้ แอดเว้าอีหลี แอดเลยอยากอัดคลิปให้ทุกคนฟังค่ะ เวลานางคิดหวยนั่น เออ ก็ยังว่าสูตรมหาลัยค่ะ สูตรมหาลัยทุกคน ของแอดนี่สูตรไก่แหลกออก เอ้า ก็ขอให้เข้านะคะ ขอให้เข้า ก็ขอให้เข้า เพราะว่านางก็ทำให้ตามที่นางเข้าใจนะคะ ตามสูตรของนาง ทุกคนก็เน้นก็ย้ำนะคะ เป็นเพียงสูตร เป็นเพียงการคำนวณ เป็นเพียงแนวทางเนาะ นางก็ถือว่าให้โชคดีอยู่ค่ะ ให้โชคบ่อยนะคะ แล้วก็เข้าดีนะคะ เข้าดี ก็ขอให้สูตรเดินดี สูตรเดินยาวนะคะ ทุกคนบอกขอแค่ตัวเด่นนี่แหละแอด ขอแค่ตัวเด่นมันมาล่าง เอาก็ลองดูค่ะว่ามันจะไปล่างอีกไหมนะคะ หรือว่าจะเอาตัวเด่นของนางนี่ไปจับใส่กับตัวของตัวเองมีก็ได้นะคะ ทุกคน เด่น 18 นะคะ ก็ขออย่าให้เด่นหลุดค่ะ หลายๆท่านก็บอกขอแค่ตัวเด่นนี่แหละเข้า เพราะว่าจะเอาไปจับเองเนาะ ก็ลองดูค่ะ สูตรนางจับให้ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูค่ะ ที่จริงนางบอกว่าหวยไทยมันจับยากนะคะ ก็จะให้วินแค่ 5 ตัว แต่ว่ามันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้างวดก่อนที่นางเพิ่ม 3 มาอีกตัว ทุกคนจะได้ตัวเจาะ 13 ทันทีเลยนะคะ ทุกคนจะถูกล่างกันทันทีเลย ถ้าเป็นตัวเจาะเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ 17 ป่ะนางเกิด แต่ว่าวันที่ อายุนาง 19 ย่าง 20 ค่ะ อันนี้ก็แจ้งหลายๆท่านไปแล้วเนาะ แต่ FC บางท่านก็ยังไม่รู้นะคะ ตามค่ะ ตามจนกว่าจะถึงวันเกิดนาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถามแม่ให้ ว่านางเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ เอาแคปค่ะทุกคน นี่แคปแล้วค่ะ แคปอันนี้แล้วแคป แคปเด้อ เอาแคปค่ะ สูตรหลานนะคะ พิจารณากันดูค่ะ เพื่อนๆทุกท่านพิจารณากันดู ก็เป็นเพียงแค่แนวทาง หลานก็คำนวณช่วยนะคะ คิดช่วยนะคะ หลานคิดช่วย เพราะว่ามันเห็นแอดคิดหลายสูตรเกินค่ะ นางบอก นางขิงแอดเนาะ สิเอาสูตรใดก็บ่เลือกจักเทื่อ มันว่า เอ้า มันบ่เข้าเนาะ เลือกจั่งใด แต่อย่าหัวได้คิดหวยนำกันนี่ คิดบ่ได้เด้อค่ะ ตีกันค่ะ หลาน 19 แอด 30 กว่า แอดนี่ โอ้ย อายุว่ามันเป็นเอื้อยมันนิดนึง สมอง หมายถึงสมองค่ะ ไปตอดเขานิดตอดเขาหน่อยอะ แต่นางเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ จะพูดเพราะๆเนี่ย แต่ก็แบบว่าเขินค่ะ เป็นคนขี้เขินหน่อย เอานี่แหละค่ะทุกคน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เจ้าของสูตรก็ไป 5 บาท 10 บาท พอได้ค่าขนมนะคะ ไม่ได้เล่นเยอะ เยอะแยะอะไรมากมายนะคะทุกคน ก็เล่นพอได้ค่าปลาทูนะคะ ใครที่ได้ด้วยก็ดีใจค่ะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ที่แอดนำเสนอนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ รับชมคลิป รับชมโฆษณานะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แต่ว่าอีกดไลค์นี่คือเปิดการมองเห็นนะคะ ให้เพื่อนๆในช่องแล้วก็เพื่อนๆนอกช่องจะได้มาเห็นนะคะ เห็นแนวทางกัน เราอาจจะเป็นสะพานบุญอีกหนึ่งสะพานบุญโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ จะได้เกื้อหนุนบุญบารมีเราเนาะ เสริมดวงเราไปอีกหนึ่งแนวทางนะคะ แอดก็พอได้แบ่งปันทุกคนนี่แหละค่ะ พอได้เสริมดวงตัวเองไปด้วยในอีกหนึ่งทางนะคะทุกคน อะไรที่จะตายบ้างมันก็ไม่ตายแบบสุดๆนะคะ แต่ว่าวันจันทร์กับวันพุธที่ผ่านมาหวยลาวพัฒนาตายแอดแลดว่าสันติ เอานี่ละค่ะ แคปกันหมดแล้วเนาะ แคปกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรง สวัสดีค่ะ